อืมอยู่ครับ ออกมาจุ๊บเอาเฉยๆครับ ก็เป็นช่องอ่ามันเป็นช่องหลบเข้าไปนะครับ เพราะว่าฝนมันตกน้ำมันขึ้น ปลามันหลบเข้าไป ว่ายเข้าว่ายออกอยู่ในช่องนะครับ ครับ เป็นปลาช่อนนะครับ กัดสายแก้คัน อ่า ก็ฝนเพิ่งตกนะครับ เมื่อคืนเนี่ยเละเทะเลยครับ แฉะเลย ใช้สายแก้คันนะครับ ตัวนี้เป็นสายแก้คันสีดำปลาช่อนนะครับ อ้วนตับเลย วิธีการตีหมายนี้นะครับ เป็น มันเป็นช่องเข้าไปนะครับ เป็นช่องที่น้ำเพิ่งขึ้นใหม่นะครับ ก็คือปกติน้ำมันจะไม่ถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝนตกมาเนี่ยน้ำมันขึ้นเยอะเลย แล้วก็ เอ่อ มันท่วมขึ้นไปถึงตรงนู้นนะครับ ก็คือให้เราลองตีดูนะครับ บริเวณน้ำตื้นๆนะครับ น้ำเพิ่งขึ้นใหม่นะครับ ปลามันจะขึ้นไปหาน้ำที่ใหม่นะครับ คือที่ลึกๆมันจะไม่ค่อยอยู่ จะไปอยู่ที่ตื้นๆนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นคลองนะครับ ยาวไปนู่นเลย นะครับ โอเคครับ <laughs> สุดยอดมากครับ สายแก้คันครับ